สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวรถไฟค่ะ วันนี้ก็เย็นๆวันศุกร์ที่ สิบห้า เดือนสาม สองห้าหกเจ็ด ที่จอดอยู่ในชานชาลาที่หกก็จะเป็นขบวนธรรมดาที่สามหนึ่งสามเดี๋ยวจะนั่งขบวนนี้ไปลงที่ยมราชเช่นเคยค่ะเพื่อที่จะต่อรถเมล์ แสงไฟที่เข้ามาเป็นขบวนธรรมดาที่สองแปดสี่ ไม่แน่ใจว่าจะเข้าชานชาลาที่เก้าหรือไม่ เข้าชานชาลาที่เก้าค่ะ ส่วนขบวนธรรมดาที่สามหนึ่งสาม ก็เหลือเวลาอีกสามนาทีต้องขึ้นรถแล้ว ขบวนธรรมดาที่สองแปดสี่เข้าในชานชาลาที่เก้าวันนี้ เป็นหัวดีเซลอัลสตอมค่ะที่ทำขบวนเข้ามา เจ้าหน้าที่ก็ไปรอ standby สี่หนึ่งห้าสามอัลสตอม จอดนิ่งแล้วค่ะขบวนธรรมดาที่สองแปดสี่ โอ้มีจักรยานพับด้วย ผู้โดยสารก็กำลังทยอยลงจากขบวน มาจากจุกเสม็ด สองแปดสี่ สามหนึ่งสามได้เวลาออกจากสถานีกรุงเทพ หกโมงยี่สิบนาที วันนี้ออกตรงเวลา ใช้หัวดีเซลฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งสามทำขบวน คูสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์กำลังเข้าชานชาลาที่เก้าจะไปลากลิ้วสองแปดสี่ ส่วนขบวนธรรมดาที่สามหนึ่งสามก็ไปเรื่อยๆ โอ้ ช่วงนี้ไม่รู้ว่า จะก่อเป็นอาคารอะไร ขึ้นโครงเหล็กแล้ว มีนาฝุ่นคลุ้งเลยเมื่อกี้ ลอดใต้สะพานกษัตริย์ศึกค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกำแพงข้างหลังโบเบ ลั่นบีตลอดเข้าชุมชน เปิดหวีดตลอด ไม่มีการจอดเลยค่ะ ลั่นใส่เลยห้าแยกยมราช โอ้โห สามหนึ่งสามค่ะ จุดหยุดรถยมราช เมื่อกี้ตอนที่เดินลงมา ผู้โดยสารรอขึ้นเยอะมาก วันนี้ได้ฮิตาชิด้วย พอถึงบางซื่อก็จะแน่นเลย สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว ฝากทุกคนเป็นกำลังใจกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ